เราจะ
ก็สวัสดีครับจากคลิปต่อจากกัดปิ้นไปนะครับ ที่ว่ากัดปิ้น0ถึง30วงจร0ถึง30วันนี้ก็ลงเรียบร้อยครับดูครับวงจรก็ประมาณนี้ครับ
เป็น
จะมีไฟ0ถึง30แล้วก็ บวกลบ15โวลต์แล้วก็5โวลต์แล้วก็ บวกลบ30แต่ตอนนี้เราจะมาทดลอง Adjust ครับที่ ตารางประมาณนี้ครับโหลดก็ประมาณนี้
ครับตารางครับ
ประมาณนี้ครับตอนนี้จะทดลองที่20โวลต์ก่อนนะครับ
ครับทดลองในทันที่20โวลต์นะครับจะวัดดูกระแสเอาต์พุตนะครับ
ดูกระแสครับนี่ดูครับ
นะครับมี
ทดลองด้วย R ครับ R R 1 R หาค่าสูงไม่ได้ครับก็เอาค่าต่ำ มาขนานกันเอาครับได้25โอห์มครับ แล้วก็โหลดให้มันไม่ทิ้งไปเลยครับ
โอ้โหเมื่อกี้ก็ไหม้ไปแล้วครับตัวหนึ่ง
เพราะว่าเรา
เหม็นเลย
หาค่าสูงไม่ได้ครับถ้าหาค่าสูงมากต้นทุนมันก็สูงไปด้วยครับ อ่ะมาดูกันเลยครับอันนี้ที่20โวลต์ จัดเลยครับ
ไม่ถึง
7 เท่าไหร่ 7.2 0.72
ยังไม่ถึงแอมป์นะครับ
0.72 ครับที่20โวลต์
ทางไหนได้20โวลต์นะครับ
อ่ะโอเคครับ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้ทดลองที่25โอห์ม ต่อไปก็เราก็จะมาทดลองที่10โวลต์ครับ ก็ปรับแรงดันที่10โวลต์
เป็น Adjust สร้างขึ้นเองนะครับ มีแค่ switching นะครับที่เป็นตัวจ่ายไฟนะครับ
10โวลต์นะครับเราก็มา25โอห์มเหมือนเดิมนะครับก็ ดูเกครับ10โวลต์จริงไหม
ดูเกบาซ่า
<laughs> ครับเริ่มครับ10โวลต์ครับ 3.2 ครับ
0.32 นะครับ
0.32 ประมาณ320มิลลิแอมป์ครับ ก็กรอกลงในตารางครับเรียบร้อยก็เป็นสีสิ้นนะ
อันนี้เป็นโครงการ
โครงการครับ
โครงงานจบของ แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์นะครับวิทยาลัยเทคนิคศรีสะเกษนะครับก็คือ จากการเรียนรู้ครับโปรแกรม Proteus นะครับก็ เขียนแบบวงจรเองนะครับแล้วก็ สร้างขึ้น แล้วทำการทดลองนะครับใส่ลงในตารางนะครับ ผลการทดลองนะครับ นี่โดยช่างเป๊ปซี่นะครับ มีทดลองอะไรอีกไหมครับช่างครับ
ก็จะมี5โวลต์ครับแล้วก็15โวลต์ ก็อีกสักครู่ก่อนครับ นี่ตอนนี้ทดลองไฟสูงก่อน Adjust ก่อนนะครับ
ครับ
พัก
ครับโอเคครับ
ครับเอามาต่อกันด้วยนะ regulate ชุด5โวลต์ครับไฟแรงดันคงที่5โวลต์ ต่อที่ R1K ครับมาดูกระแสกันว่า 1K นี่จ่ายที่เท่าไหร่นะ นี่มิเตอร์ครับ มิเตอร์ มิเตอร์ก็ตั้งย่านวัดแอมป์ครับ วัดเลยนะ การวัดครับวัด อย่างนี้ครับก็ ไฟมันต่ำเกินไปนะครับมันขึ้นนิดเดียวก็ปรับย่านให้มันละเอียดขึ้นอีก อ่านเลยครับ ประมาณ นะครับก็ ประมาณนี้นะก็ เดี๋ยว เอาก่อน วัดครับ ดูมิเตอร์ครับ ไม่ถึง5ครับตั้งย่านนะไม่ถึง5ประมาณ 4.5 ครับ 4.5 มิลลิแอมป์ ที่ 1K ครับที่ไฟ5โวลต์ นะครับแล้วก็ ต่อไปก็เป็น500โอห์มครับเราก็มาหา500โอห์ม500โอห์มก็ จากเขียวดำ น้ำตาลนะครับ500โอห์ม เขียวดำน้ำตาล ไฟกูเลต5โวลต์ครับก็จับ
อ๋อนายยังไม่ได้ปรับ
ดูที่มิเตอร์ครับ
ยังไม่ได้ปรับไฟเลยอ๋อเนี่ยเป็นไฟชุด5โวลต์นะครับ
ประมาณ
ไม่ใช่ Adjust
9.5 ครับ 9.5 นี่ที่500 โอห์มครับก็ 9.50 อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ต่อไปครับที่150 โอห์มนะ ก็มาหา R ที่150 โอห์มครับ150 โอห์มก็จะ น้ำตาลเขียวน้ำตาลครับ150 โอห์ม ก็ทำการวัดครับ ก็กระแสเกินครับ
ตั้งย่านใหม่ครับตั้งย่านให้สูงขึ้นนะครับ
ปรับครับ 250 ครับ ก็วัดเลยครับวันนี้ ประมาณ30 มิลลิแอมป์30ครับที่150โอห์มนะครับ ต่อไปก็ที่50โอห์มครับ50โอห์มก็เขียวดำๆนะครับ50โอห์มนะ แรงดันที่5โวลต์ก็วัดเลยครับ ประมาณ80ครับ80มิลลิแอมป์ ครับตัวนี้เป็น regulate 5โวลต์ครับก็80ก็พิมพ์เป็น80ครับ ก็โอห์มต่ำนะครับโอห์มต่ำสุดเขาที่8.2 โอห์มครับก็ไหม้ไปที่เรียบร้อยนะครับ2โอห์มไหม้ที่เรียบร้อย พักก่อนก็ได้หัวหน้า พักก่อนก็ได้เสีย ก็ 8.2 เราไม่มีครับเราก็เอา ตอนนี้มี50โอห์มขนาดก็2ตัวก็ประมาณ25โอห์มครับ25โอห์มก็วัดนะครับ ประมาณ175ครับ อุ่นๆครับ175โอห์ม
อุ่นๆ
175โอห์มครับ โอเคครับก็ประมาณนี้ครับวัดแรงดัน5โวลต์ครับจาก regulate
regulate สร้างนะครับ ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ ว่าจะทำอะไรครับ ว่าจะสอนอะไรครับ อย่ามาเม้นด่ากันแล้วกันนะครับ เป็นเด็กหน่อยว่าบ่ได้เด้นี่ ไปขอบคุณครับ